ดูกันที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือค่ะช่วงปลายปีสำหรับพื้นที่ภาคใต้ ล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านเทศบาลเมืองเขารูปช้างก็ได้มีการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติค่ะโดยมีทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาเป็นประธาน ซึ่งทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานในการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกรณีเกิดอุทกภัย วาตภัย และก็ดินโคลนถล่มของเทศบาลเมืองเขารูปช้างค่ะ พร้อมทั้งยังได้มอบอุปกรณ์ประจำตัวแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และก็ร่วมปล่อยแถวณสำนักงานเทศบาลเมืองเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงปลายปี โดยทางด้านคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะระบุว่าพื้นที่ภาคใต้เราช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วค่ะโดยเฉพาะฤดูมรสุมตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงมกราคมของทุกปีแล้วก็เป็นเหตุให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบริเวณกว้างนะคะทำให้ทางกระทรวงมหาดไทยได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยเฉพาะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละพื้นที่ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและก็รับมือโดยเฉพาะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทรัพย์สินนะคะและก็ชีวิต ซึ่งจากการที่เทศบาลเมืองเขารูปช้างได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกรณีเกิดอุทกภัย วาตภัย และก็ดินโคลนถล่มในครั้งนี้นะคะก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นศูนย์การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากรอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆและก็ระบบการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนเกิดภัยการให้ความช่วยเหลือระหว่างเกิดภัยและก็การฟื้นฟูหลังเกิดภัย นอกจากนี้นะคะระบุว่าทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างค่ะก็มีการเตรียมพร้อมรับมือโดยเฉพาะการเร่งขุดลอกคูคลองระบายน้ำและก็กำจัดผักตบชวาที่กีดขวางทางน้ำรวมไปถึงการดูดโคลนออกจากคูระบายค่ะเพื่อทำให้ระบบน้ำสามารถระบายน้ำได้ง่ายยิ่งขึ้นขณะที่ในระยะยาวได้มีการมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองสำรวจออกแบบพื้นที่อำเภอเมืองทั้งหมดเกี่ยวกับการจัดการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่และน้ำท่วมระบบรางรวมทั้งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภายในมหาวิทยาลัยทักษิณและมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาอีกด้วยค่ะ